สวัสดีพี่น้องที่รักและเคารพทุกท่านนะครับ วันนี้มี power นะครับในส่วนของ นะครับ โฮนิกนะครับในรุ่น STA-240P นะครับ ตัวนี้ไม่มี P นะครับ ก็อาจจะเป็นรุ่นเก่ากับรุ่นใหม่นะครับ แต่ว่านะครับ กำลังวัตต์หรือว่าหน้าตาของแท่นความลึกความกว้างต่างๆ เท่ากันหมดนะครับ ตีเป็นรุ่นเดียวกันนะครับผมตัวนี้สติกเกอร์ไม่ขาดนะครับสติกเกอร์ยังอยู่ครบนะครับ เป็น power amp แบบ ไม่มี volume นะครับ ภาคสัญญาณด้านหลังนะครับ จะเป็นแจ็ครุ่นเก่านะครับ แล้วก็ในส่วนของช่องต่อสายลำโพงเป็นขั้วดำแดงนะครับ มีอยู่ทั้งหมด 4 แท่นนะครับสติกเกอร์นะครับไม่ขาดนะครับ ไม่ขออนุญาตขายทุกท่านนะครับ เอาไปขับกลาง 12 นิ้ว 15 นิ้วนะครับ เป็น power amp หม้อแปลงนะครับผม ก็มีน้ำหนัก นิดนึงนะครับ แต่ว่าไม่ค่อยหนักมากนะครับ ทั้งหมด 4 แท่นนะครับ มี โทษทีนะครับ มี 5 แท่นนะครับ มี 5 แท่น แท่นละ 2,999 บาทนะครับ สวยๆนะครับ สติกเกอร์ไม่ขาดนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของ ปีนะครับ ตัวนี้จะเป็นปีโฮนิก เช่นกันนะครับโฮนิก SK 202นะครับ Mark II นะครับ ตัวนี้ปี มือหนึ่งก็ ตกอยู่ที่ 1,900 2,000ประมาณนี้นะครับ มือสอง นะครับ ตัวละพันนะครับผมตัวละพันนะครับสติกเกอร์ไม่ขาดเช่นกันนะครับ สภาพสวยๆนะครับ มีอยู่ 4 ตัวนะครับ ท่านไหนสนใจนะครับร้านหนึ่งเจริญซาวด์นะครับอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมินะครับ ตัวนี้ยังไม่ได้เช็ดทำความสะอาดนะครับ อาจจะมีคราบสกปรกนะครับ เช็ดไปก็สวย นะครับ ท่านไหนสนใจนะครับ เบอร์ไลน์กับเบอร์โทรเบอร์เดียวกันนะครับ 089 นะครับ 0469860 นะครับ ก็มีในส่วนของ สวิตช์เปิดปิดอย่างเดียวนะครับ ไม่มี volume นะครับ ประมาณนี้นะครับ ฝากไว้ด้วย สวัสดีครับ